ฝรั่งต้นละ16,000คุณดูเลยครับโอ้โห400 400 400 400 400 400 400 400 440อัน16,000ครับโอ้โหพี่ธนาพรครับฝรั่งสองลูกนี้กี่บาทครับ
100 บาทได้
100 บาท ลูกละ50 บาท
ใช่
ขายกิโลเท่าไหร่อย่างเงี้ย
150ค่ะ
กิโลละ150 บาท
ค่ะ
มันเป็นฝรั่งทำไมมันแพงอย่างเงี้ย
ก็แปลกไง
มันแปลกยังไง
ไม่ปกติ นี่ไม่ปกติจริงๆด้วย
ก็ฝรั่งแค่มันลูกใหญ่เฉยๆ
ใหญ่จริงเห็นไหมสวยด้วยเห็นไหมดูไหมดูไหม
เดี๋ยวถ้าไม่แปลกผมไม่ยอมเลยนะ
ดูไหม อ้าวแปลกจริงจะให้เป็นสีอะไรอ่ะ
ลองดูนะ นี่ฝรั่งเปิดมาก็เป็นสีขาวสิ
นี่ ไม่ขาว
ขาว
ไม่ขาวดูนะเดี๋ยวใครดูอ้าว
หุย หุย โอ้
อ้าว
หุย
แจ่มไหม
แปลกครับ
แปลกไหมล่ะ
แปลกครับ
เนี่ยใหญ่ด้วย
ฝรั่งสีแดงโอ้
ลูกนี้ประมาณ 5-6 ขีด
ลูกนี้5 ขีด
ตัวนี้5 ขีดมีเกิน70 บาท
ฝรั่งลูก70 บาทโล
ใช่
150พันอะไรครับ
เฟิ่นหงมี่
เฟิร์นโฮมี่
กำลัง แรงกำลังดัง
เกิดมาสดชื่นไม่เคยเห็นเลยฝรั่งสีแดงฝรั่งไส้แดงเฟิร์นหงมี่ลงท้องครับไป
โอ้โหเสียง
มันกรอบหวานเนี้ย
หวานไหมเอาจริง
กรอบหวานอร่อยฝรั่งโล150 บาทกิ่งทาบนี้กี่บาทครับ
เอาต้นๆเลยนะ
ต้นเลย
300อ่ะตีคร่าวๆอ่ะ
300 เก็บครั้งหนึ่งกี่ต้น
ไม่ต่ำกว่า500 ต้น
อาชีพนี้จับรายได้หลักแสน สอนเลยได้ไหมครับ
ได้
สอนเลยนะครับวันนี้เอิร์ธสดชื่นครับซีรีส์นนทบุรีครับสอนวิธีปลูกฝรั่งไส้แดงหลากหลายสายพันธุ์แล้วจะชิมให้ดูหลากหลายสายพันธุ์ด้วยจับรายได้หลักแสนครับขั้นตอนแรกทำไงไปดูครับวิธีการทาบก็คือเราใช้ฝรั่งขี้นกไทย
ใช่
เพื่อไปทาบทำไมต้องใช้ฝรั่งขี้นกไทยครับ
ใช่ ขี้นกไทยอ่ะทุกคนจะรู้จักใช่ไหมหากินเก่งทนแล้งน้ำท่วมไม่ตาย
อ๋อ
แข็งแรง
วิธีการทาบก็คือว่าแตกต่างจากการตอนกิ่งคือมันจะได้รากแก้ว
ใช่อันนี้เรื่องจริง
ใช่ไหม แล้วเราก็ไปวางทาบเพื่อให้ตรงเนี้ย
ไปเลี้ยง
มันแข็งแรงแล้วเราก็เอาพันธุ์ฝรั่ง
ใช่
ที่
เสียบยอดก็ได้
เสียยอดไป
เสียบยอดก็ได้ไปทาบเลยก็ได้
ไปดูเลยครับพี่ไปครับ
ป่ะ
อุ้ยตรงเนื้อผมขออธิบายเนื้อตรงนี้พันธุ์อะไรอ่ะ
ชมพูพันทิพย์หรือเจินจูหง
จนจูหงคุณดูดิดูเนื้อสิ
เอารูปนะสิ
น่ากินมากเลยอ่ะดูดิภูพันทิพย์เ
เจินจูหง
จินจูหงโหมาวันนี้ 3,000 แล้วนะลองดู
ตายแน่
อันนี้หวานอ่ะอันนี้หวานอันนี้หอมดูดิเนื้อมันน่ากินมากคุณดูดิเนื้อฟูฟูแบบ
ถ้าเก็บเร็วหน่อยก็จะกรอบจะหวานน้อยหน่อย
อันนี้แตกต่างอยากให้ลองชิมเลยอ่ะมันแตกต่าง อร่อย
นี่แหละนี่ชมพูพันทิพย์
สมุนทิพย์ครับ ผมจะบอกว่ามาส่วนนี้ดำเนินรายการยากมากตอนนี้กินไป3ลูกแล้วอร่อยทุกลูกสวัสดีพี่นัทครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้กำลังจะสอนขั้นตอนแรกทำอะไรครับ
ทาบกิ่งครับ
ทาบกิ่งคือทำยังไงครับ
ขั้นแรกก็เอาตอที่เรามีอยู่
ตอแบบนี้เนาะ
ตอขี้นกตอขี้นกเนี่ย
ตอขี้นกคืออะไร
ก็เอาเม็ดขี้นกมาเพาะขี้นกบ้านเราอ่ะ
ฝรั่งขี้นก
ใช่
เราใช้ตอมันเพราะว่ามันแข็งแรงใช่ไหม
มัน หากินเก่ง
หากินเก่ง
ใช่อันนี้เราเอามาเราก็ตัด
ตัดทิ้งเลย
แค่นี้ตัด
ตัดไปปึ้ง
ตัดแล้ว
เรียบร้อย
ปาด แล้วก็ปาด
ปาด
บางสวนก็ทำไม่เหมือนกันแล้วแต่
แล้วแต่นะ
สวนแต่ต้นไม้
อันนี้คือส่วนนี้ทำแบบนี้
ใช่ครับปาดสองด้าน
ปาดสองด้านโหนี่คือให้ความรู้กันเต็มๆนะครับอันนี้คือต้น
ต้นแม่
นี่พันธุ์อะไรครับต้นนี้
ชมพูพันทิพย์
โอ้ที่ผมกินเมื่อกี้นะ
ใช่เนี่ยเรา
อุ้ยอร่อย
ก็ปาดแค่นี้
แล้วก็เสียบ นะครับ ได้นะครับ เนี่ยทาบลงไป
เนี่ยเสียบไปที่เรานั่นไว้ที่เราปาดไว้เมื่อกี้เทปสำหรับทาบกิ่ง
แล้ว เทป แล้วก็พันไปอย่างนี้ พันไปอย่างนี้ นี่ ข้อดีของการทาบคืออะไรครับ
ทาบนี่พันมันคงที่ไงมันไม่กลาย
คงที่
เนี่ย
อ๋อแล้ววิธีการรดน้ำมันยังไงครับ
รดน้ำทุกวันก็ถ้าต้นใหญ่อย่างต้นข้างในนั้นได้30กว่ากิ่ง
เท่าไหร่ 30 กิ่งกิ่งละ300ก็ต้นละ
เอาแล้วคิดเลย
นั่นแหละครับ 9,000 ครับ ฝรั่งต้นละ 9,000 ครับ ครับ
แล้วเวลาเราทาบ ได้เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
แฝนเนี่ยได้เดือนหนึ่งแล้วก็มาฟันตรงนี้
ครับ ฟันตรงนี้
ฟันเหมือนเราตอนอะปอกเปลือกเฉย
บอกแล้วทำอะไรต่อครับ
ๆปอกเปลือกมันเพื่อดักน้ำเลี้ยงไอ้จากตัวนี้มาเลี้ยงกิ่งนี้
อืม
เพื่อให้ตัวนี้กิ่งเนี้ย อันเนี้ยมาเลี้ยงแทน อีก15วันถึง20วันถึงได้ตัด
แล้วก็ตัด อ๋อ
ขายได้เลย ฟันนะ
ฟันตรงนี้
ฟันกิ่งแม่
ฟันไปตรงนี้ตรงนี้ตรงที่เป็นกิ่งตัวแม่มันเพื่อให้ตรงนี้
เพื่อตัดน้ำเลี้ยงจากกิ่งนี้
เพื่อตัดน้ำเลี้ยง
ไม่ให้มาเลี้ยงอันนี้ ให้ตัวนี้มาเลี้ยงใช่
ให้ตัวนี้เลี้ยงแทน ขั้นตอนต่อไปเรียกว่าการปลูกฝรั่งในบ่อปูนข้อดีของการปลูกฝรั่งในบ่อปูนมันคืออะไรผมเห็นในสวนในบ่อปูนทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็ หนึ่ง ดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำง่าย
อ๋อ
แล้วก็เรื่องหญ้าดูแลง่ายใส่ปุ๋ยแล้วมันก็อยู่ในวงเนี่ยมันก็ได้กินเต็มที่
ควบคุมง่ายใช้อะไรครับ
ใช่ อันนี้คือใบไม้
ใบไม้อ๋อใช้ใบไม้เหรอ
จามจุรี
โอ้ต้นจามจุรี
ผสมดิน ใช่ครับมีดินด้วย
จามจุรีและดินใส่ลงไปเลย
ใช่
1ถุงปุ๋ยเนาะ
หนึ่งถุงปุ๋ย
อันนี้ครับแล้วไงต่อครับ
แล้วก็ปุ๋ยที่เราผสมไว้
ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอะไรครับ
มีขี้วัวใบไม้เนี่ย
ครับ
แล้วก็มะพร้าวสับ
มะพร้าวสับ
แล้วก็มีขี้ไก่แกบ
อ๋อถ้าคนจะซื้อสำเร็จมาเราไปซื้อยังไงอย่างเงี้ย
ไม่มีขาย
ไม่มีขาย
ต้องทำของเราเอง
โอ
ต้อนนี้ใช้ขี้นกด้วยเพราะขี้นกตอนนี้หายากขี้นกกระทา
ขี้นก อ๋อคุณสมบัติมันคือไงทำไมต้องใช้แบบนี้
ทำให้ดินโปร่ง
ดินโปร่ง
ชอบน้ำแต่ไม่ให้น้ำขังดินแข็งอ่ะจริงๆมันต้องมีดินเดี๋ยวจะใส่ดินหน่อยดินมันน้อยไป
อ๋อ เดี๋ยวต้องเพิ่มดิน
ใช่ครับ
ความรู้ล้วนๆครับเอิร์ธสดชื่นครับวันนี้มาตามคำเรียกร้องซีรีส์นนทบุรีตอนนี้เอิร์ธสดชื่นนะครับอยู่ที่สวนธนพรไซน้อยนนทบุรีครับเดี๋ยวตอนท้ายจะบอกเบอร์โทรที่อยู่เสร็จสับการให้ดีที่สุดคือการให้ความรู้และปัญญานะครับใครอยากให้เอิร์ธสดชื่นไม่ทายอาชีพอะไรเป็นแนวทางอาชีพอะไรบอกได้เลยให้กำลังใจเอิร์ธสดชื่นและตากล้องง่ายๆบอกเลยว่าเป็น FC เอิร์ธจากจังหวัดอะไรอยากกินฝรั่งบอกอยากกินฝรั่งเฉยเขียนมาด้วยนะครับอ่ะต่อครับ
วันนี้ถากไว้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่วิธีการหาดินง่ายๆครับก็ตรงนี้แหละครับแถวบ้านแล้วก็ใส่ดินลงไปเนี่ยผสมลงไป
แบบบ้านๆ
เพื่อให้ดินมันมีดินหน่อย
มีดิน
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเขาจะหล่นเอิร์ธจะทำเองครับ
<laughs> เขาจะหล่น <laughs>
นะครับ ไหนๆมาแล้วนะครับโอ้โหตอนมองก็ทำมันง่ายมากนะครับตอนทำเองมันยากมากนะครับ
มันแสงไม่ค่อยเข้าหรอก
<laughs> หมดแล้ว
หมดแรง นี่เขาโอ้โหดูสิ
พอแล้วล่ะป๋า
ฮะ
นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตักมา ผสมกันให้เข้ากัน
มันจะโยก
ของผมจะส่งทั้งเชือก
อ๋อรากจะได้ไม่โยกเงี้ยเหรอ
มันจะไม่ได้โยกแล้วจะต้องปักไม้อีกอันหนึ่งเวลาส่ง
อ๋อ อ๋อ
ปักไม้แนบไป
ปักไม้แนบ
แล้วเรา
ขั้นตอนต่อไปคุณก็เอาไม้มาเป็นเหมือนว่าเป็นไม้หลักให้เขาแล้วก็มัดเชือกใช่ไหม
เพราะเรา มัดโคนนี่ให้แน่น
อันนี้มัดให้แน่นเลย
ปิดหน้าดินไว้
ปิดฟางหน่อย
เอาฟางมาปิด
เนี่ย
เพื่อความชุ่มชื้น
ใหม่ๆต้องรดน้ำทุกวันเนี่ยใหม่ๆอ่ะ
ทำไมต้องรดน้ำทุกวัน
แล้วระหว่าง
อ๋อ
ให้มันฟื้น
1 เดือน กี่เวลาคะ
กี่เวลาครับ
เช้าเย็น
เช้าเย็น
ให้มันฟื้น
อ๋อ
อันนี้พรุ่งนี้เขาจะ
เนี่ยบางทีพรุ่งนี้ จะห้อยอย่างเงี้ย
ยอดห้อยแต่ไม่ตาย
<laughs> แต่ไม่ตาย
ขั้นตอนต่อไปพอเราเห็นลูกนี้ทำไงครับ
เนี่ย แล้วก็เด็ดทิ้งก็ได้
เด็ดเลยนะหรือตัด
เด็ดเลย
เด็ดเลย
เอา
เด็ดเลย
เด็ดเลยค่ะ
เด็ด
เด็ดเลยค่ะ
เนี่ยเด็ดลูกทิ้ง
ทิ้งให้หมดเลยค่ะ
ไม่ต้องเสียดายเนอะไปถึงแล้วถ้าเป็นผมอะผมเสียดายนะผมบอกว่าเดี๋ยวเพื่อมันจะโตขึ้นมามันไม่โตหรอ
โต
โต
แต่ต้นตาย
แต่ต้นมันก็ไม่ค่อยโตไงเพราะมันไปเลี้ยงลูกหมด
อ๋อ แนะนำมันมีเวลาไหมเราต้องลงเช้าลงเย็นลงตอนไหนดี
ลงเย็นดีกว่า
ลงเย็นดีที่สุด
ช่วงเย็นดี
ลง ประมาณตอนนี้ที่ผมถ่ายเลย
ใช่
5-6 โมงเย็น
ใช่
อากาศกำลังดี
ลงเสร็จรดน้ำเลยไหมครับ
รดน้ำครับ
เลยครับรดเท่าไหร่ครับ
มา รดจนไหลอ่ะ
รดจนไหลเลย คือยังไงคือรดให้มันแฉะไปเลยเงี้ยเหรอ
ให้มันไหลตูดเลยแหละ
ไหลตูดเลย
เอาจริงปะเนี่ย
จริงเนี่ย
เอารถไปเลยไหลตูดนะครับวันนี้เราชื่นก็ทำไป เนี่ย
ไม่ไหวแน่แล้วปะ
ไหว
เอาให้ทั่ว
รถยังไงให้มันไหลนะเนี่ย
เอาให้ทั่ว
อ๋อต้องให้มันทั่ว วิธีการลดต้องลดให้มันทั่วเลยแบบนี้
มัน
ลดไปจนพูดง่ายๆให้มันล้นให้มันไหลให้มันแฉะไปเลย
ให้มันแฉะมาลดเอง
นี่เขาดูนะครับดูมืออาชีพ1 สัปดาห์ยอดตั้งแล้วไงต่อครับ
ก็ให้ได้เดือนหนึ่งก็ลดน้ำพอสัปดาห์เราลดวันเว้นวันได้พอมันย่อนตั้งอ่ะ
พอยอดตั้งปึ้งเราลดน้ำวันเว้นวัน
วันเว้นวันได้
จนไปถึงเท่าไหร่ครับ
ถึง 1 เดือน
1
ถึง 1
กรีด
เดือน
เดือน
พยางปะ
กรีดพยางเนี่ย
ดูตรงพยาง
พอครบ 1 เดือนแล้วทำไงครับ
เด็ดใบออกให้ลง
ก รีดพยางตรงเนี้ยที่พันไว้อ่ะ
เด็ดใบออกให้ลง
กรีดพยางที่พันเนี่ยออก
อ๋อ
พร้อมใส่ปุ๋ย
เริ่มให้ปุ๋ย
ให้ปุ๋ยเนี่ยเราต้อง
ให้
ห่างๆนี้
เริ่มให้ปุ๋ย 25-77 เพื่อบำรุงต้นและใบ
ห่างหน่อยถ้าใส่ใกล้ตาย
ใส่ปุ๋ยห่างๆแล้วใช้ปุ๋ยอะไรครับ
ห่างเนี่ยห่างประมาณเนี้ย ปุ๋ย 2577อ่ะ
2577
ปุ๋ย2577คือไปสั่งได้เลยใส่ไปกี่เดือน
ไปจนถึง3 เดือน15 วันครั้งหรือ 1เดือนครั้งได้เรียกเกษตรปลอดภัยมี
15 วันใส่ครั้ง
GAP
อ๋อต้นที่นี่มี GAP
ใช่เกษตรปลอดภัย
กี่เดือนได้เก็บเกี่ยวครับ
5 เดือน
นู่น5 เดือน
5 เดือนเก็บเกี่ยวแล้วเก็บเกี่ยวไปอีกเท่าไหร่
เดี๋ยวพาไปดูเนี่ย
โอ้โห
กี่ปีก็ไม่รู้เนี่ยเพิ่งเริ่มทำมาได้2 ปี
ยังไม่รู้เลยกี่ปีมันจะรู้
คือไม่รู้เก็บเกี่ยวไปเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่าป่านนี้มันยังเก็บเกี่ยวไม่หมดเลย
<laughs> ยังไม่รู้
ให้ทีมนี้เอิร์ธค่ะ
ออกมานะครับเห็นไหม
ที่พี่บอก
นี่ผมอะเดินส่วนนี้ถ่ายยากที่สุดเพราะต้องกินตลอดเวลาอันนี้คือพันธุ์อะไรครับ
อันนี้อุบไม่บอก
อันนี้อุบพันธุ์อุบนะครับเรากินโอ้โหอันนี้มันเป็นขาวขาวอะ
พันอุบ
เฮ้ยแต่มันสวยมากเลยเนอะดูดิ
พันอุบ
ดูดิคุณดูเนื้อมันดิ
แล้วหอมด้วยหอมด้วย
ดูดิดูเนื้อมันดิ
อันนี้พันอุบ
คราวนี้เขาจะยังไม่บอกใคร
ทานลูกอร่อย อร่อยจริงกล้ารับประกัน
หอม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 
กล้ารับประกันตัวเนี้ย
ทำไมฝรั่งนี้มันอร่อยทุกต้นเลยอ่ะ แล้วนี้อะไรพันธุ์อะไรครับ
อันนี้คือแตงโม
ฮะ
แตงโมไม่ใช่ฝรั่ง
เดี๋ยวนี้ฝรั่งไม่ใช่แตงโม นี่เอาอีกแล้วที่นี่ชอบหลอกผมอ่ะอันนี้คือแตงโมเหรอ
ไม่ แตงโม
ฝรั่งพันธุ์แตงโม
ใช่ แตงโมสีกัวเอาผ่ามาข้างในมันแดง
แตงโม แตงโมซีกัว
ใช่
คืออะไรภาษาจีน
ภาษาจีนมันคือ
เขาเรียกว่าแตงโมซีกัว
ใช่ก็มันแปลว่าฝรั่ง
เอาเหรอ
ข้างในสีแดง
อ๋อพาดูครับแตงโมซีกัว
อ้าวถ้าขาว
มาซื้อฝรั่งให้กินแตงโม
ให้กินแตงโมซะนะ
นี่คุณดูนี่ ที่นี้คือปลอดสารพิษหมดใช่ไหมครับกินได้เลยจากต้น
ใช่ใช่ใช่
สดๆนะหั่นให้ดูกินกันอย่างเงี้ยดูสิ
ใช่ อันเนี้ยยังไม่จัดอันเนี้ยคือยังไม่จัด
วันนี้มันยังไม่จัดแต่จริงๆมันแดงกว่านี้
แต่กินได้ แดงกว่านี้ค่ะแดงใกล้เคียงกับตัวเฟิร์นหงมี่
ฝรั่งแตงโมชีวิตนี่งงมากกินฝรั่งแตงโมนะครับฝรั่งแตงโมลงท้องครับ มันหอมหวานอ่ะ
ไม่ ไม่รู้มันแล้วแต่ละคนแล้วแต่ละคนที่ชอบกลิ่นชอบแบบลิ้นอ่ะลิ้นคนอ่ะ
หวานมาเปรี้ยวปลาย
อืมใช่
แตกต่างนะ
ว่ามันทนนะแต่เราก็ไม่รู้พูดตรงๆใช่ใช่
อ๋อ แต่ต้นพี่เนี่ย2 ปีคือยังไม่เป็นไรเลย แล้วก็สามารถทาบขายได้เรื่อยๆไหม
ได้เลยยิ่งตัดยิ่งแตกก็ประมาณ7
ก็ถามก็บน
เดือน7 เดือนขายได้
7 เดือนขายได้
ขายได้ทั้งผลขายได้ทั้งกิ่ง
โหน่าสนใจมาก
เนี่ย นี่ก็ได้แล้วเนี่ย 3 4 5กิ่งแล้ว
อ่ะ เนี่ยได้กิ่งละ 300 300อยู่ที่สายพันธุ์ด้วยนะเพราะสายพันธุ์ตัวนี้ที่เอิร์ธ
<laughs> 4 5 กิ่งแล้ว
เนี่ย
กินครั้งแรก
อร่อยมากอะ
คือตัวเนี้ยเฟิร์นราคายังสูง
อันนี้เฟิ่น
300อยู่
ยังสูง
ใช่
วันนี้ผมรู้สึกว่าสุดยอดมากเลยคือพี่สองคนคือพี่ธนพรและพี่นัทนี่คือความสุดยอดคือว่าวันนี้เอาความรู้เอาอาชีพมาให้เลยนะซึ่งเป็นอาชีพของตัวเองที่ทำรายได้ได้เลยอ่ะทำไมพี่บอกบทขนาดนี้เจ๋งมาก
เชือกขาดหมดแล้ว
เห็นบอกว่าแต่ก่อนอยากให้เอิร์ธมาด้วยเคยดูเอิร์ธ
<laughs> ได้ดูอยู่
ดูอยู่ยังคิดอยู่ว่าทำไมไม่มาบ้านเราสักทีเพราะว่าเราอะมีอะไรที่เผยแพร่อีกเยอะแยะเลยเราก็อยากให้ความรู้คนอื่น
วันนี้มาแล้ว
ใช่ดีใจมาก
<laughs>
วันนี้มาแล้ว
ดีใจมาก
สวยมากดูสวนดิ
ปาพาไปดูดกๆโหดีใจมาก
เนี่ย
เดี๋ยวหาเชือกหน่อย
ความรู้ให้เขาไปเถอะ
ผมชอบจริงๆที่พี่เขาพูดนะความรู้ให้ไปเถอะ
แม่ให้เขาไปหากินกัน ดูความดกน้องดู
นี่มา มาดูความดกเนี่ยเอิร์ธดู
หูยแล้วนี่
เนี่ย
เป็นที่สายพันธุ์ด้วย
แล้ว
และดินตรงนี้
เราใช้น้ำไม่นั่นด้วยน้ำหมัก
แล้วก็น้ำปุ๋ยปลาจุลินทรีย์แล้ว
ปุ๋ยปลา
อ๋
ที่พี่บอก
จุ
อ
เนี่ย
ลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะดีที่สุดเลย
แต่
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช่ไหมพวง
นะมันแทนปุ๋ยได้
ว่า
มันขนาดเนี้ยแล้วมันได้ 100% ไปเนี่ย
ไม่ได้ 100% หรอก
เพราะเราต้องเลือกใช่ไหม
เอาไว้2 ลูกก็เต็มที่แล้วค่ะ
คือมันออกเยอะแต่เราแล้ววิธีการเลือกไงอ่ะ
เลือกเราจะเลือกผลที่อย่างเงี้ยสมบูรณ์เราก็เอาไว้
สวยสุดใช่ไหม
สวยสุด
พูดง่ายใหญ่สุด
เนี่ย2 ลูกเนี่ยเอาไว้พอแล้วค่ะใช่ทิ้ง
ที่เหลือทิ้งเหรอ ฮอร์โมนไข่ไปย้อนดูในที่เพจได้เลย
นั่นแหละใช้กับฝรั่งได้
สอนไปแล้ว
ใช้กรรมกร
ใช้ได้
ใช้แล้วมันดกจริงๆ
ก็ดก
ดกจริง
ดกใช้กรรมกรยิ่งดกเหรอ
เนี่ยดู นี่เห็นไหมดู
นี่ อู้เสียดายนะเลือกต้องเลือกแค่สองอ่ะ
ใช่
เอาไว้มากไม่ได้กิ่งหัก
ไว้มากไม่ได้มันหนักแล้วกิ่งหักมันอยู่ไม่ได้หรอก
กิ่งหัก
ความรู้ครบถ้วนครับผมมองเลยว่าสวนธนพรตรงนี้ประสบความสำเร็จจริงๆประสบความสำเร็จเพราะว่าเขามีความรักในการงานมีความเพียรมีจิตจดจ่อมีการแก้ไขปัญหามาครบครันจนประสบความสำเร็จและสิ่งที่เขาสุดยอดจริงคือการให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้ที่ให้ความรู้เราชื่นถ่ายรายการเพื่อให้นะครับเข้าให้ความรู้ที่เอาไปประกอบอาชีพ
ใช่จริง
ใช่
ได้แล้วเขาทำประสบความสำเร็จตรงนี้จริงๆอ่ะ
จริง จริงพี่อยากให้พี่อยากเผยแพร่
ทุกอาชีพไม่ว่าคุณจะทำอะไรค่อยๆทำลองเข้าไปดูก่อนว่ารักหรือไม่ชอบหรือไม่ถนัดหรือไม่แล้วค่อยลุยไม่ใช่ต้องไปทำแบบตุ้ม
อืม ใช่นั่นแหละ
ลองมาซื้อแล้วกิ่งสองกิ่งว่าเราชอบเรารักไหมดี
ใช่
ไม่ใช่ว่าเห็นคน
ไหมพี่
ดี
อื่นทำรวยใช่ไหมเราอาจจะทำให้รวยก็ได้
เพราะว่าพี่เขาไม่ได้เริ่มจากที่ว่าจะทำเอารวย
เพราะ
ไม่ทำ
เริ่มจากแค่ว่าตอนนั้นอะไรจะปลูกเท่าไหร่กี่ต้น
เกษียณแล้วเขาคือจะออกกำลังกาย
เกษียณ
จะออกกำลังกายทีเนี้ยออกกำลังกายไม่หยุดเลยบึ๊บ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 แล้วมาออกรายการแล้วเราชื่นคราวเนี้ย
จะออกกำลังกายอ่ะ
โอ้โหเขาเรียกว่ากล้ามขึ้น
เนี่ย คนเดียวไม่น่าที่ขุดเลยเหรอ
นี่
คนเดียวเลยเหรอ
คนอยู่เบื้องหลังนะเขาไม่ค่อยออกนะมีพี่ออกลงเฟซทุกวันเลย
คนเดียวที่ขุดหลุมปลูก
วันนี้ได้ออกแล้วเนี่ย
วันนี้เขาได้ออกเบื้องหน้าแล้วนะ
นี่คือเบื้องหลังจริงๆ
ใช่เขาอยู่เบื้องหลังคนนี้
ขุดหลุมปลูก
ใช่
อยากจะทำเล่นๆน่ะ
ใช่
แต่มันความรักไง มีความเพียรไงมีจิตจดจ่อไงมีการแก้ไขไง
ใช่
พอ
จนมาเป็นแบบนี้ ถ้าใครอยากจะอุดหนุนที่นี่มีอะไรขายบ้างครับ
ก็กิ่งพันธุ์ฝรั่งพันธุ์ไส้แดงไต้หวันน่ะกิ่งพันธุ์ทุกอย่างเลยมีประมาณ10 กว่าสายพันธุ์
10 กว่าสายพันธุ์ต้องโทรมาดูเองเหรอ
ต้อง
ยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
โทร มีหงเป่าซื้อแตงโมสีกัวเฟิ่นหงมี่เพชรน้ำหนึ่งน้ำเพชรไข่มุกแดง เหวินหงหงซินปาล่า
ต้นกล้าของพันธุ์
ขี้นก
ขี้นก
ฝรั่งขี้นกเพื่อคุณจะไปทำอาชีพต่อยอด
ไทย ใช่ได้
แล้วก็มี กิ่งทาบ
กิ่งทาบแต่ละสายพันธุ์
ติดต่อยังไงครับโทร
เอาเบอร์นะ
ครับ
0815294199 สวนธนพรเลยค่ะ
ขอย้ำอีกครั้งนะครับคุณเอากระดาษปากกามาจดเลยนะครับ
0815294199
แล้วเข้ามาชมที่สวนได้ไหมครับ
ได้ค่ะโทรก่อนนะนัดก่อนนะเขาเรียกวัดลาดนิยมตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
สำหรับวันนี้นะครับเอิร์ธสดชื่นเป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพนะครับการมีสติอยู่กับลมหายใจจะทำให้คุณฟันฝ่าทุกสิ่งไปได้นะครับขอให้ทุกคนสดชื่